จานชัยไปไหนนี่
ก็จะไปติดตามเลยไม่รู้ว่าไปอยู่แถวไหนนี่
นี่
นั่นแหละ
อ่ะ เดินหาไป วันนี้นะครับเราจะมารีวิวนะครับเจ้าเวฟ 110i ปี 2009-2010 คันนี้นะครับหรือที่เราเรียกกันนะครับว่ารุ่นสายฟ้านะฮะ ท่อมันผุนะครับตัวนี้เป็นรถของพี่ทศนะครับพี่ชายผมเองนะครับอยู่บ้านตี ท่อมันผุอาตานมาสตาร์ทดูหน่อยดิ ท่อผุนะครับ ฮึร นี่ไหนมันแตกหมดเลยใช่ไหม
มันผุข้างใน
นี่
ไอ้รุ่นนี้ชอบผุข้างใน
ผุหมดเลยนะครับรุ่นนี้เป็นท่อลอดนะครับ ท่อม้วนนะฮะ นี่ผุหมดเลยนะครับนี่ ทัดไหน ไหนตะแคงให้หน่อยดิช่างใหญ่ อะ
อันนี้เดิมๆมัน
ไม่
อ๋อเป็นโทษ
ทีนี้นะครับเนื่องจากว่าท่อตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นของศูนย์นะครับโอ้โหอย่างแพงเลยนะฮะ และถ้าเป็นของทั่วไปนะครับก็ไม่นานนะครับ มีการผุการทะลุอีกนะครับผมเลยแนะนำนะครับให้พี่แก ใช้เป็นของผ่าหมกนะครับเวฟ 110i
อ๋อนี่เป็น
แต่แกชอบปลายแบบ 125
อันนี้เป็นแบบเรียบๆเลย
ใช่แล้วมันทนตัวนี้รับรองไม่มีผุ
ไม่ดัง
ไม่ดังแล้วก็ พักเท้าต้องเปลี่ยนนะครับ
ใส่ยายแก้วได้ด้วยใส่ยายแก้ว
ใช่แล้วทีนี้ก็
โอ้เขามีการถอดใช่ไอ้นี่ด้วย
เปลี่ยนพักเท้าให้ด้วย ตัวหนึ่ง
มีการถอดไอ้ตรงนี้
ใช่แล้ว ใช่
อยากจะให้เสียงมัน
ดังมันเงียบอะไรทำได้หมด ครับผมแต่มันเป็นหมกมา
เป็นหมก
ผ่านมกมาช่างตาลผู้ช่วยผมตลอดการ ถอดมา
ขึ้นมาก่อนแป๊บหนึ่งครับ
<coughs> เวฟ2009 2010เนาะตัวนี้เนาะไม่เกิน2010นั่นแหละเป็นตัวแรกว่างั้น เป็นเวฟ 110i ตัวแรกนะครับ แต่ก่อนหน้านั้นก็จะมีอีกตัวหนึ่งแต่เป็นหัวฉีดแล้วอะไรนะ
ซีซั่น
CZI ตัวนั้นเป็นหัวฉีดแล้วนะครับ สองรุ่นนี้ก็กำลังพัฒนามาเป็น หัวฉีดที่เต็มตัว ถือว่า Honda ประสบผลสำเร็จนะครับตั้งแต่ CZI มาจนถึงเวฟ 110i ตัวนี้ นะครับ ตัวนี้เป็นเรือนตั้งเนาะตาลเนาะ
ใช่ครับ
เป็นเรือนตั้งนะครับ
ประยุกต์ได้หลากหลาย
แล้วก็มาเป็นปี 2012 ก็ยังเป็น แต่เป็นเรือนอีกอย่างหนึ่งแล้วเนาะตาลเนาะ
เป็นเรือนนอนนะ
เป็นเรือนนอนแต่เครื่องยนต์ตัวเดิมแต่ท่อตัวเดิมแต่ body เปลี่ยนใหม่ พอมาเป็น 2014 ก็ ใหม่หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นท่อ เครื่องยนต์เดิมแต่เรือนนอน รูปลักษณ์ body ใหม่หมดนะครับ หลังจากนั้นมาก็มาเป็นจนถึง 2018 2019 ก็จะเป็นตัวใหม่ 2021 22 ก็ใหม่ล่าสุดเลยนะฮะ ข้อมูลก็น่าจะไม่พลาดละมั้ง ถอดมาเลยนะครับ พักธงพักเท้าท่อ
ติงกรึงมดได้ยอดวิวเริ่มเลิงเลย
ใส่เลย ตัวนี้ 25 ไล่มา26 27 28
นี่ไงจะตามกัน
เบาโล่ง ใส่ไปเลย
เอามาใส่ได้เลยต้องดัดแปลงหรอ
ไม่ต้องครับรุ่นของมันเลย ตอนนี้นะครับช่างตาลของเราก็กำลัง ใส่นะครับ
ไม่ต้องตั้งหน่อยหนึ่งหรือว่าไม่ต้อง
ไม่ต้องครับเนื่องจากว่าตัวนี้มันเป็น 2014 แล้วพักเท้า <coughs> เมื่อวานวันนี้วันอะไรวันนี้วันอังคารเมื่อวานตอนวันอาทิตย์ เมื่อวันวันจันทร์เมื่อรืนที่ผ่านมาวันอาทิตย์นะครับ มีน้องๆ FC นะครับ จาก รู้สึกว่าจากสงขลาหรืออะไรนี่แหละ บอกนะครับว่าน้าครับน้าจัดประกวดรถไหม ผมจะส่งรูปรถให้ น้องเขาบอกว่าไปเห็นอยู่ช่องหนึ่งช่อง YouTube ช่องหนึ่งชาย ว่าเขาจัดประกวดรถนะครับส่งรูปรถเป็นภาพนิ่งภาพวิดีโอมา ผมก็เลยมีไอเดียนะครับ มีไอเดียนะครับว่าได้ ก็อยากให้น้องๆเล่นเกมกันนะครับ ส่งรูปรถเป็นภาพนิ่งประมาณ20ภาพ เป็นรถที่แต่งนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ช่างนะครับเวฟ 110i เวฟรงเวฟร้อยได้หมดนะครับ ส่งมาทางไลน์ผมนะครับผมจะเปิดไลน์ไว้ให้นะครับ ID ไลน์เบอร์โทรนะครับไลน์ก็จะเด้งส่งมาเลยนะครับ เดี๋ยว ค่อยคุยกันอีกทีหนึ่งนะครับ จะมีกี่รางวัลนะครับ ที่1ที่2ที่3เป็นรางวัลนะครับ ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ เห็นน้องคนนี้เขาทักมา
ต้องใส่ข้างในนะ
คุยหลายครั้งแล้วนะครับใส่ข้างในใช่ไหม
ใช่ข้างนอกไม่ได้
ก็ไม่ว่ากันนะครับถือว่าร่วมสนุกกัน นะฮะ เดี๋ยวผมจะเปิด ID Line ไว้ บอก ID Line นะครับว่า เบอร์นี้เบอร์นี้นะครับก็ให้น้องแอดเข้ามา แล้วก็ ส่งมาทางไลน์นะครับมันจะชัดกว่าทางแชท นะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับอันนี้เกริ่นไว้ก่อน รางวัลชนะเลิศรองชนะเลิศที่3ก็ว่ากันไป ดีไม่ดีชนะเลิศเอาเป็นท่อก็ได้ผ่าหมกเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ได้หมดนะฮะค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง
โอ้พอแต่เกียร์สามกับเกียร์ยานาละมา108มาตรอด
รถเป็นใบเกียร์เอง ก็ติงโมบานรถใบเกียร์
ด้วย
ตัวนี้ก็เป็นท่อเดิมนะครับ เอ้ย โอ้นี่ไงฮะ จะเป็นเหลืออะไรนะครับ เขาเรียกว่าอะไรนะถ้าเป็นรถยนต์ระบบ กรองเสียงเขาเรียกว่ายูโรบ่ ยูโร2ยูโร3เนาะ มันจะมีกรวยกั้นแผงกั้นนะครับ เพื่อกรองแคทเพื่อกรอง ควันดำนะครับที่ออกจากเครื่อง ให้ออกจากอากาศบริสุทธิ์นะฮะแต่ผลเสียก็คือทุกอย่างมีผลดีผลเสียนะครับผลดีก็คืออากาศบริสุทธิ์แต่ผลเสียก็คือท่อมันอั้นและผุนะฮะ
ถ้าเป็น
อย่างว่า
ถ้ารถยนต์ก็ต้องไปตัด ให้มันโล่ง
อันนั้นแน่นยัง
นั่นแหละครับสตาร์ท sample ก่อน
อ้าวใส่สายรัดเลยช่างใหญ่
สงัดละมือไงแน่ครับแล้วแต่แจ้งตัวเฮ้ยอย่ามาสงัดอยู่
สงัดช่องแค่ไหนช่องแค่น
โน่ย
บ่มจอเร็วติ้งตึงติ้งตึงเฮ้ย
ในเด้งล่างเฮ้ย
รุ่นนี้มีสายรัดนะฮะ
มันจะมีวันหนึ่งมันจะมี
ฟังเสียงหน่อย
รอบหนึ่งหรือสองรอบ รอบหนึ่งเลยวันหนึ่ง
รั่วไหม
ยังดังอยู่วะ
<laughs> ไม่ดังเอาใส่ อันนี้ไปพักเท้า ตาลองเปิดกุญแจสิไฟท้ายค้างหรือเปล่า โอ้ไม่ค้างครับถ้าค้างไม่ได้นะครับแบตเตอรี่เสียหมด เอาแบบนี้แหละ ประหยัดกว่ากันเยอะ ผิดทศแกไปถามในศูนย์แล้วนะครับ 2,800 ท่อแท้ติดรถตัวนี้เลย น่าจะใช่หรือเปล่า ตอนนี้นะครับกำลังใส่ขาตั้งนะครับ เบรกนี่น่าจะได้ดัดนิดหนึ่งเนาะ
ดัดนิดหนึ่ง
เพราะว่าตัวเดิมนะครับมัน ไม่ได้งอหลบท่อนะครับเนื่องจากว่าท่อวนไปข้างหลัง ทางนู้นนะครับพักเท้ามันก็เลยตรง อันนี้พอแต่เราใส่พักเท้า 2014 เข้าไปนะครับเบรกมันก็ต่ำลงเดี๋ยวต้องมีการดัดนะฮะ ไหนพักเท้าเดิมช่างใหญ่ นี่นะครับมันตรงเลยนะฮะ นี่
มันไม่หลงท่อ
มันไม่หลบท่อนะครับนี่ มันไม่หลบท่อแต่ตัวนี้มันงอหลบ เพราะฉะนั้นเราต้องดัดนิดหนึ่ง ที่จริงเปลี่ยนก็ได้นะครับ เปลี่ยนเป็นของ14นะครับมันก็จะงอ ไม่เป็นไรครับช่วยกันประหยัด
ที่ถ้าเราจะมีเงินแสดงโอนไปให้คุณคืนหน่อยเถอะค่ะอ๋อไม่ต้องหรอกครับ ผมไม่มีบัญชีหรอก
อันนี้เพิ่มเติมนะครับยางพักเท้าหน้า ตัวนี้นะครับเราใส่ของแท้ให้เลยนะครับ เพราะว่าถ้าใส่ของธรรมดาของทั่วไปมันก็จะกลายเป็นลักษณะแบบนี้นะครับนี่ แท้เลยเหนียว ช่างใหญ่ ไม่ใส่ไม่ได้นะครับอันตรายนะครับ
ล้มมาอันตรายแข้งขา
โอ้ลมมาเนี่ยทะลุเลยนะฮะเหมือนเด็กสุรินทร์ ลมยังไงจนทะลุขอโทษนะครับทะลุตรงนี้เลย
ไม่ทันเลย ดอกเฮิมหนองเตือน แต่เองก่อนต้องคุยตู้แต่ใจ ตีไทยไอ้ไทยไมโครแต่ลูกแต่แอป เนี่ยหนึ่งมือเลย
พอดีนะฮะ ลงตัว เรียบร้อยยังช่าง
เติมลมนิดหน่อย
เช็คสภาพให้ดีๆนะครับเติมลมหน้าหลัง น้ำมันเครื่องถ่ายเรียบร้อยเนาะ
ใช่
มีน้ำมันเครื่องเพิ่มเติมนะครับ มันเครื่องใส่แล้วตั้งโซ่ให้หรือยัง
เรียบร้อยแล้ว
ตั้งโซ่เติมลมหน้าหลังเดี๋ยวผมลองเช็คเบรกดูก่อนนะฮะ โอ้พอดีเลยอ้าวโอเค ตัวนี้ก็เป็นอะไหล่เก่านะฮะ ไม่ว่าจะเป็นท่อ
ใจต่อ
แล้วก็ เหล็กพักเท้านะครับเอ๊ะตาล
ครับผม
ไอ้นี่ไม่ทราบว่ามันเท่าหรือเปล่าฮะน็อตมันอะ ถ้าเท่าถอดไปใส่ให้แกไปไร
มันไม่เหมือนกัน
ตาลลองเอาไปเทียบดูสิ มันเท่าไหมบางท่อเนี่ยกันร้อนเนี่ย
มันไม่เหมือนกัน
ฮะ
มันไม่เหมือนกัน
ลองดูสิ
ความยาวไม่เท่า
พึบ พึบ
ความยาวไม่เท่า
นี่ไม่เท่านี่
อันนี้มันจะอยู่ตรงนี้เลย
เดี๋ยว เท่านะ ตอนนี้นะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ลองดูซิช่างใหญ่ เปลี่ยนท่อนะครับเราก็ลองนะฮะ ฟังเสียงดู ใส่กันดาดให้ด้วย อ้าว ถอดมา เจ้าของรถนะครับแกบอกให้ อัดยาแก้วเพิ่มนะฮะ ปกติตัวนี้มันเป็นผ่าหมกมันก็ไม่ได้ดังเท่าไหร่นะครับ แต่แกอยากให้เสียงแบบ กริบเลยนะฮะเราจัดให้ได้แกะมาอัดยาแก้วเพิ่ม ให้เสียงมันเงียบกว่าเก่านะครับ จุ่มน้ำก่อนไหมคันนะ โอ้ช่างตานะครับสุดยอดนะฮะบอกว่าไม่คันนะครับ สำหรับตัวผมนะครับให้จุ่มน้ำก่อน ช่างใหญ่บอกว่าไม่มีปัญหา แค่ใยแก้วผมไม่กระทบกระทั่งอยู่แล้ว กี่ห่อสองนี่
เดี๋ยวลองดูก่อน
ลองสองห่อดูดิ อัดเข้าไปเลย บิดเลย <laughs>